นวนิยายเสียงเรื่อง น้ำตาดวงดาว ประพันธ์โดย เพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ สี่สิบเจ็ด ตะวันสมซานกลับมาอย่างคนที่ยับเยินไปหมดแล้วทั้งใจ ที่บ้านไม่มีใครสักคนแล้วเวลานี้ อภิสราหายไปจากชีวิตเขาด้วยเหตุผลที่ว่า ควรแยกกันสักพัก เพื่อว่าอะไรๆอาจจะดีขึ้น หากว่าไม่ดีขึ้นก็แยกกันไปเลย เขาตรงไปที่บาร์เหล้า เลือกหยิบมันมาขวดหนึ่ง ไม่สนใจด้วยว่าจะต้องผสมอะไร จึงจะได้รสชาติที่วิเศษสุด เขาเอาแก้วมาเพียงใบเดียว รินมันลงไป แล้วยกขึ้นดื่มอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ถึงห้าแก้ว หูตาเขาก็เริ่มพร่างพราย ลายไปหมดทั้งห้อง น้องดาว โธ่ ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ มันไม่ได้รักเธอ มันทำเพราะเกลียด เพราะแค้น น้องดาวของพี่ เจ้าไปอยู่ที่ไหน แล้วที่สุด เขาก็คร่ำครวญออกมาอย่างเสียใจแสนสาหัส รักศักดิ์ไม่ได้รักน้องสาวเขา ฝ่ายนั้นทำเพื่อแก้แค้น และเวลานี้ก็สาสมใจเขาแล้ว ไอ้คนสารเลว เขาอยากจะฆ่ารักศักดิ์ แต่จะทำอย่างไรเล่า เขาทำร้ายลิสาก่อน เป็นการทำร้ายที่น่าสงสาร ลิสาไม่มีความผิด เขาเองก็รับรู้อยู่เต็มใจ แต่ตอนนั้นเขาเชื่อแต่ดวงดาว ไม่เคยเชื่อและเข้าข้างอดีตภรรยานั่นเลย เขารักน้องสาวไปจนครอบครัวต้องแตกแยก แต่ทว่าอย่างไรดวงดาวก็น้องสาวเขา ไม่มีเขาเสียคน ดวงดาวจะทำอย่างไรกับชีวิตตัวเองเล่า แล้วเขาก็รินเหล้าลงอีก ด้วยมือที่สั่นระริก กินมันให้ตายไปเลยวันนี้ แต่ก่อนที่เขาจะกรอกน้ำสีเหลืองนั่นเข้าปากไปอีก พลันก็มีเสียงดังมาจากทางประตูบ้านที่เปิดอยู่นั่น ตายแล้วคุณ นั่นอะไรกัน ดื่มเหล้าเป็นขวดๆ นั้นเกิดอะไรกันขึ้นเล่า หน้าตาเนื้อตัวถึงได้ยับขนาดนั้น คุณตะวันเจ้าขา หูเขาไม่ฝาดหรอก นั่นเป็นเสียงภรรยาคนที่สอง อภิสรานั่นเอง หล่อนมาทำไมนะ หายไปหลายวันแล้ว นี่คงเบื่อข้างนอกแล้วกระมัง พอแล้วพอแล้วคุณ นี่ทานอะไรลงกระเพาะบ้างหรือยัง เอาแต่เหล้า เดี๋ยวก็ตายไม่รู้ตัวหรอก อย่ายุ่งนะ ผมจะเมาให้ตายไปเลย เขาเอาขวดเหล้าหนีจากหล่อน เมื่อหล่อนเอื้อมมือมาทำท่าจะแย่งไปจากเขา หล่อนชะงักมือ ก็ดี ตายตายไปซะ คนอะไร เห็นชีวิตของตัวเองไม่มีค่า ไม่มีราคา ตายไปซะก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ คุณมาทำไมเนี่ย ก็ไหนว่าจะไปนานๆไงล่ะ แล้วกลับมาทำไมอีก หรือว่าเปลี่ยนใจแล้วล่ะ เขาโงนเงนลุกขึ้นมายืนตรงหน้า ตาปรือนั่นแดงช้ำ และมีรอยแห่งความเจ็บปวดฉายชัด อภิสรามองหน้าตาเขาอย่างตกใจนิดๆ ตะวันมีสิ่งผิดปกติแน่ ตาเขาฟ้องแบบนั้น และเขาก็คงไม่มีวันที่จะเปิดปากแน่นอน วูบหนึ่งนั้นเธอก็นึกเวทนาเขา ตะวันนั้นความจริงก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เขารักน้องมากมาย แต่ยายดวงดาวนั่นร้ายกาจมาก หล่อนเองยังขยาดที่จะตอแย ไม่ได้กลัวหรอก แต่ไม่ต้องการที่จะรบรากับหล่อน คนอะไรสวยแต่รูปเท่านั้น แล้วถ้าฉันเปลี่ยนใจกลับมาล่ะ คุณจะว่าไง แบบว่าฉันไปไหนไม่รอดน่ะ ห่วงคุณนะ ห่วงมากด้วย คุณก็รู้ว่าฉันห่วงคุณมากแค่ไหน หล่อนมากอดแขนเขาไว้ด้วยท่าทางที่น่าอบอุ่นใจ ตะวันนึกอยากถอยหลังพาร่างหนี แต่เขาก็พยุงตัวเองไม่ไหวแล้ว บ้านหมุนไปหมด สมองเขาปั่นป่วนวูบวาบ ที่สุดร่างเขาก็ซวนเซแล้วทรุดลง โดยที่อภิสราเองก็รับไม่ทัน ตะวัน ตะวันคะ ตายละ แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ย หล่อนลากๆดึงๆเขาไปที่โซฟาตัวยาวมุมห้องนั้นจนได้ ก่อนจะจัดการทำโน่นทำนี่ให้แก่เขา ดังเช่นเมื่อครั้งที่อยู่ด้วยกัน โดยไม่คิดอะไรอีก หล่อนตั้งใจว่าหากเขารู้สึกตัวและพูดดีๆกับหล่อน หล่อนก็จะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนเขาสักพักหนึ่ง จริงแล้วหล่อนก็ไม่คิดว่า ไม่มีใครที่จะดีเท่าตะวันอีกแล้ว แม้เขาจะมีปัญหา แต่เชื่อว่าไม่นานเขากับหล่อนคงจะแก้ปัญหานั่นได้ด้วยดี หากว่าเขาไม่รักไม่ห่วงน้องสาวมากเกินไป เขาก็น่าจะมีความสุข ยายนั่นก็คงมีสามีไปแล้ว และคงไม่คิดกลับมาหาเขาอีกหรอก ผู้หญิงเราอะ ใครจะยิ่งใหญ่เท่าสามีไม่มีหรอก เราเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่สุดก็ไม่พ้นเขา เฮ้ย ท่าทางจะต้องตั้งหลักปักฐานจริงๆจังๆซะแล้วเรา รักศักดิ์นอนเล่นอยู่บ้านวันนี้ วันหยุดที่เขารอคอยมาหลายวัน มารดาทำอาหารว่างอยู่กับนางปรุงในครัว รอบกายเขาไม่มีใคร ริสาว่าจะมาก็ไม่เห็นมา ในใจเขาออกรู้สึกเหงาอย่างประหลาด ไอ้นิน มานี่ ที่สุดเขาก็เรียกเจ้าหมาแสนรู้คู่ใจของมารดาที่นอนเล่นอยู่กับแมวตรงหน้าประตู นางเหมียวมาด้วยก็ได้ว่ะ มานี่มา มาเล่นกันหน่อย ทั้งหมาทั้งแมววิ่งตามกันเข้ามา และเขาก็เล่นกับมันไปอย่างเซ็งๆ เขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ใจเขามันเหงา เหงาอย่างบอกไม่ถูก ไป ไปไหนก็ไปกันไป ไม่สนุกเลยเล่นกับแกน่ะ คุณหญิงรัตนาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น แปลกใจว่าวันนี้ไม่เห็นท่าทางว่าลูกชายจะออกไปข้างนอกเลย รู้สึกจะหลายอาทิตย์มาแล้ว สามอาทิตย์เห็นจะได้ละมั้ง ที่เขาคลุกอยู่กับบ้าน ไม่ที่ห้องนั่งเล่นนี่ก็เป็นห้องหนังสือ ไม่ก็ห้องนอนไปเลย หมู่นี้เป็นคนดีจังเลยนะแก ท่านมานั่งจนชิดใกล้ เหงื่อยังไม่ลบไปจากใบหน้า เพราะเพิ่งเดินมาจากครัว ประเดี๋ยวทานข้าวยำนะ แม่ทำเครื่องไว้เพิ่งเสร็จ ทานข้าวกับน้ำชาแก่ๆที่เพื่อนแม่เขาเอามาฝากจากเมืองเหนือ ผมไม่หิว เขานอนลงไปใหม่อีกครั้ง แววตาเลื่อนลอยนั่นดูอ้างว้างชอบกลอยู่ คุณหญิงรัตนาขมวดคิ้วสงสัยในอาการของลูกชายมาหลายวันแล้วด้วย เพราะหมู่นี้เขาซึมไป ไม่หิวก็ต้องทาน แม่ทำแล้ว อ้อ เดี๋ยวเย็นนี้เอาไปให้ริสาด้วยนะ หากว่าน้องสาวแกเขาไม่มาวันนี้ เขาชอบข้าวซอย แกต้องเอาไปให้น้อง ครับ เขารับคำ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ดวงหน้าเศร้าแววตาหม่นอย่างคนชอกช้ำของดวงดาว ลอยเข้ามาในสำนึกอีก เกือบจะตลอดเวลาเลย ที่เขานึกถึงแต่ดวงดาว หล่อนเป็นไปอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ หล่อนคงเสียใจ เจ็บช้ำ แล้วก็คงจะร้องไห้ ดวงดาวร้องไห้ ใจเขาหายเมื่อคิดมาถึงตรงนี้ แล้วจู่ๆเขาก็ผุดลุกขึ้น อ้าวลูก นั่นจะไปไหนล่ะ มารดาตกใจที่จู่ๆเขาก็พรวดพราด ผมจะออกไปข้างนอก เขาเดินไปทางประตูเร็วๆ ใจเขาร้อนรนราวกับมีไฟอยู่ในนั้นกองโต จะไปไหนเล่าแก เสื้อผ้าก็ไม่มีการเปลี่ยน นั่นจะไปในชุดกลับบ้านอย่างนั้นน่ะเหรอ รักศักดิ์ยังอยู่ในชุดกางเกงขาสั้น เสื้อยืดคอกลม มันเป็นชุดที่ต้องอยู่กับบ้าน ไม่ใช่ชุดออกนอกบ้านเลย เขาหยุดชะงักยืนลังเล แล้วในที่สุด เขาก็กลับขึ้นไปชั้นบนเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ลงมา คุณหญิงรัตนาเดินออกมามองลูกชาย รู้ว่าเขาไปแน่ แต่จะไปไหนไม่รู้ แกจะไปไหนตารัก ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาบอกอย่างตรงๆ เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน รู้แต่ว่าใจมันร้อน และเขาก็จะต้องไปด้วย ไม่ไปไม่ได้เขาตายแน่ เพราะใจเขาเองนั่นแหละ อ้าว จะบ้าหรือไงลูก ไปไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันน่ะ คุณหญิงออกจะตกใจที่เห็นลูกชายเป็นเอามากเพียงนี้ ผมต้องไป แล้วจะกลับมาเร็วๆนะครับ เขาเดินดุ่มๆไปที่รถซึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน คนสวนเพิ่งจะล้างรถให้เขาเรียบร้อย และแกก็ยังยืนอยู่ที่นั่น เขาเอ่ยปากขอบใจเบาๆ ก่อนจะเปิดประตูก้าวเข้าไปนั่งประจำที่คนขับ แล้วติดเครื่องออกไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าใจคนขับบินนำไปก่อนแล้วอย่างนั้นแหละ รถพาชายหนุ่มมาที่นั่น ที่ที่เขากับดวงดาวเคยอยู่ด้วยกันวันวาน ที่เคยหวาน ล่องลอยวนเวียน เขามาที่นี่เพื่ออะไร เขาถามตัวเองเช่นนั้น และเขาก็ได้ให้คำตอบกับตัวเองไม่ได้เลยว่า เพราะอะไรเขาถึงมา ก็ไหนว่าไม่มีความรักสำหรับหล่อน แล้วมาทำไม คำถามนั่นผุดขึ้นมาอีก จนเจ้าตัวนึกโมโหตัวเองเสียนัก ที่มากคำถามเสียจริง ถามนั่นถามนี่ มีปัญหา ถามไม่สิ้นสุด ก็มาดูหล่อนเจ็บ หล่อนช้ำยังไงล่ะ มาดูให้สะใจไง ที่สุดเขาก็ตะโกนบอกกับตัวเองอย่างนั้น ขณะที่เท้าพาตัวเอง ย่ำขั้นบันไดขึ้นมาบนนั้น มาหาคุณดวงดาวเหรอคะ แม่บ้านเดินมาหาเขาทันที ที่มือนางยังมีที่ตักขยะอยู่ด้วย เออ ครับ เขากลับหรือยัง ไม่เลยค่ะ กำลังคิดว่าหากอย่างไรจะเรียนท่านผู้จัดการ เพราะสองเดือนมาแล้วนะคะเนี่ย คือทางนี้ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะคะ เพราะทางคุณก็มีล่วงหน้าสามเดือน แต่ทางเราก็สงสัยนะคะ ว่าจะเอายังไง เพราะหายไปทั้งสองคนโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวเลย ผมเข้าใจครับ เขาผงกศีรษะ ในตาแห้งแล้งเมื่อรู้ว่าดวงดาวไม่ได้กลับมาเลย พรุ่งนี้ผมจะให้คนเอาเช็คมาให้ หมายความว่ายังไงคะ ผมจะเช่าที่นี่ทิ้งไว้ และเช่าตลอดไป จนกว่าเมียผมเขาจะกลับมา ผมยืนยันเองว่าจะเช่าต่อไป คุณตู่ มายังไงคะเนี่ย หายไปตั้งปีมั้ง ริสาเดินมาเปิดประตูให้เขาทันทีที่ได้ยินเสียงกดกริ่ง หญิงสาวอยู่คนเดียวในวันนี้ ปูเป้เดินออกไปทานขนมกับพี่เลี้ยงที่ปากซอยยังไม่กลับ ปีเชียวเหรอเนี่ย ชายหนุ่มหัวเราะออกมา พลางพิจารณาดูเพื่อนสาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ก่อนจะก้าวเท้าตามหล่อนเข้ามาในห้องรับแขกของบ้าน หายไปไหนล่ะ หลานชายของผมน่ะ เขากวาดตาหาปูเป้อย่างเคยชิน วันนี้เขามีของฝากหลายอย่างสำหรับหลานชาย มีอะไรมาฝากอีกล่ะ เปลืองเงินเปล่าๆน่า คุณตู่ คราวหลังอย่าซื้อมาอีกนะคะ จะซื้อ เขาว่าพลางส่งสิ่งของที่หอบหิ้วมาให้เจ้าของบ้าน ก็ผมซื้อให้หลานนี่นา ใครจะมายุ่ง งั้นมาทุกวันเลยนะคะ ดีซะอีกแน่ หล่อนค้อนเขาหน่อยเดียวเท่านั้น เพราะคิดว่าไม่งามแน่ หากทำอะไรมากเกินไปกว่านี้ เพราะวัชเรศแค่เพื่อนเท่านั้นเอง มีเรื่องมาบอกนะวันนี้ หลังจากที่ทักทายกันผ่านไปแล้ว วัชเรศก็มองหน้าริสา เขาคิดในใจว่าริสาควรได้รับรู้เรื่องนี้บ้างสักที เพราะหล่อนเหมือนคนตาบอดหูหนวก ผลที่ตามมานั่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็คงรู้กันหรอก แต่เขาแน่ใจว่าคงไม่มีผลมากนักหรอก เพราะริสาเดินทางมาไกลมากแล้ว ไม่ย้อนกลับแน่ เรื่องอะไรหรอคะ ดีหรือร้าย หญิงสาวใจหายนิดนึง เดาเอาว่าคงไม่ใช่เรื่องดีนักหรอก เพราะแววตาของเพื่อนหนุ่มนั่นแหละ ดีหรือร้าย ก็อาจจะดีปนร้ายมั้ง วัชเรศหัวเราะออกมาก่อนอย่างปลอบใจว่า เรื่องนี้ไม่ร้ายนักหรอก บอกมาสิ เร็วๆนะ พี่ตะวันเขาไม่ได้ไปทำงานที่วิทยาลัยนานแล้วนะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไร ใบลาก็ไม่มี เมื่อวานนี้ผอ.ท่านมาถาม ผมก็บอกไม่ทราบ ริสานั่งนิ่งไป บทที่สี่สิบแปด เขาไปไหน ไม่รู้เหมือนกันครับผม รู้แต่ว่าไม่ได้ไปสอนแล้ว ท่านผอ.ท่านก็ว่า น่าจะไปตามดูว่า คุณพี่ตะวันนั่นเป็นอะไรไปหรือเปล่า ก็เลยมาหาเนี่ยแหละ ว่าจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าพี่ตะวันไปไหน เขาเคยโทรมาที่นี่บ้างหรือเปล่าริสา ไม่ค่ะ ไม่โทรมาเลย เอ๊ เขาไปไหน หรือว่าจะไปบ้านนอก เราลองโทรไปเช็คคุณลุงท่านดีไหม จะต้องลำบากโทรไปต่างจังหวัดทำไมล่ะริสา ก็โทรไปเช็คที่บ้านไม่ดีเหรอ บ้านเขาแค่นี้เอง ทำเป็นเซ่อไปได้นี่นา วัชเรศว่าพลางอมยิ้ม และนั่นก็ทำให้ริสาโมโหขึ้นมา นี่ นายตู่ จะทำอะไรทำอย่างไรก็ตามใจนะคะ ไม่ต้องมาปรึกษาฉันหรอก ทำเอง เพราะฉันกับเขาไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนี่ มันเป็นอดีตไปแล้ว รู้ก็ยังจะมาบอกมาถามอยู่อีกนั่นแหละ หล่อนชี้ไปที่เครื่องรับโทรศัพท์ ไปจัดการเอาเองว่าจะเอาที่ไหนแน่ แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีกนะยะ เฮ้ย ชายหนุ่มทำเป็นถอนใจยาวๆออกมา ทำเป็นไม่สนใจ ก็อย่างนี้ก็เลยอย่างนี้ แล้วเขาก็ฮัมเพลงไปที่เครื่องรับโทรศัพท์ ยกหูมันขึ้นมาส่งเสียงลงไปเมื่อหมุนหมายเลขแล้ว ที่บ้านพี่ตะวันเหรอครับ ครับ ผมเป็นเพื่อนพี่ตะวัน แล้วคุณเป็นใคร ชื่ออะไร ครับ อภิสรา โอเคครับ ตามสบาย คือผมโทรมาเช็คดูเท่านั้นว่าพี่เขาอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง ผมเหรอครับ ชื่อเล็กครับ ตีเล็กครับ ขอบคุณครับ นอนอยู่ ครับครับ แล้วเขาก็วางหูลง ก่อนจะโคลงศีรษะไปมาอยู่อย่างนั้น ริสามองหน้าเขานิดนึง ว่าจะไม่สนใจแต่ก็อดไม่ได้ ตกลงว่าอยู่ไหม อย่ายุ่งนะ เขาหันมาทำหน้าเคร่ง ยุ่งไม่เข้าเรื่อง นี่มันไม่ใช่เรื่องของริสานะ มันเรื่องของผมกับเจ้านาย ท่านใช้ให้มาติดตาม ริสาเกือบจะปล่อยก๊ากออกมา เรื่องของเจ้านาย ก็เจ้านายนั่นเขาพี่ชายฉันนะยะ แล้วนี่ก็บ้านฉัน โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ก็ของฉัน เออ ใช่แฮะ แล้วบ้านที่เราโทรไปนั่นมันก็ จุดจุดจุดเก่าของริสานี่นา ว่าทำไมไม่พ้นกันนะเราเนี่ย ริสาค้อนขวับ และต่างก็หัวเราะให้แก่กันอย่างสดชื่นเสียนัก แต่ฝ่ายหญิงนั่น ใจค่อนข้างไม่สบายนัก เพราะอดีตสามีไม่ยอมไปทำงาน มันหมายความว่าอย่างไร มีปัญหากับใครหรือเปล่า คนอย่างตะวันรักงานจะตายไป ทำไมต้องหยุดไปเฉยๆ โดยไม่มีใบลาอีกด้วย แล้วดวงดาวนั่น ริสานึกถึงวันนั้น วันที่ดวงดาวเตลิดเปิดเปิงไป หญิงสาวหยุดหัวเราะ คุณตู่ หืม ฝ่ายนั้นเลิกคิ้ว หยุดหัวเราะกระทันหัน เมื่อเห็นเพื่อนสาวร้องออกมาราวกับจะตะโกน อะไร จู่ๆก็เรียกชื่อ กลัวจำตัวเองไม่ได้หรือไง คุณตู่บอกมานะ บอกมาตามตรงเลย ในฐานะที่สอนอยู่สถาบันเดียวกันกับพี่รัก แล้วก็อยู่ที่เดียวกับคุณดวงดาว คุณรู้หรือเปล่า ว่า เออ ว่าพี่ชายฉันจีบดวงดาวไหม จีบ ใช่ จีบ ก็ไม่อะไรล่ะ คือแบบว่า แสดงออกว่ารัก แล้วพาไปทานอะไรนั่นน่ะ แบบฝรั่งเขาออกเดท เข้าใจนะ อย่ามาทำหน้าทะเลนน่ะ มีอะไรก็บอกมาดีๆ เราเป็นเพื่อนกันนะ มีอะไรก็ต้องบอกกัน วัชเรศอึ้งไปเหมือนกัน เขาไม่เคยเอ่ยปากถึงเรื่องนี้ให้ริสาฟังเลย ทั้งที่ใจร้อนราวกับไฟ เมื่อเห็นว่าสองคนนั่นเดินไปตามทางที่ต่างไม่รู้จุดหมาย ดวงดาวนั้นไม่รู้เลยว่ารักศักดิ์คิดอย่างไรกับตัวเอง หล่อนรักรักศักดิ์แน่ มองตาหล่อนแวบเดียวก็รู้แล้ว แต่รักศักดิ์นั่นสิ เขาไม่เห็นแววตาแห่งความรักเลย มีแต่แววแห่งความแค้นเท่านั้น เขาอยากบอกคนนั้นเตือนคนนี้ แต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เมื่อคิดถึงผลที่จะตามมา เขาจึงเมินเฉยต่อเรื่องนี้ แล้วมองดูการเดินทางของคนทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา ด้วยใจที่ไม่ปกติสุขนักหรอก ดวงดาวนั่นเขาก็เคยรักหล่อนมาก่อน แต่จะทำอย่างไรได้เล่า บางครั้งเขายังคิดว่าดีเหมือนกัน หากว่าหล่อนจะได้รับบทเรียนเสียบ้าง แต่เขาสงสารหล่อน ดวงดาวเดินผิดทางมาตลอดชีวิต เพราะกรรมของหล่อนอย่างนั้นหรือ ช่างน่าเวทนาจริงๆ คนที่เจ็บปวดที่สุด คงไม่พ้นสองคนพี่น้องนั่น ตะวันกับดวงดาว หากว่ารักศักดิ์ทำสำเร็จ เขาภาวนาว่า อย่าให้รักศักดิ์ทำสำเร็จเลย ทำไมเงียบล่ะคุณตู่ นี่ขอคำตอบด่วนนะ เห็นฝ่ายนั้นเงียบไป ริสาก็ชักใจไม่สบายเท่าไหร่ หรือว่าสองคนนั่นมีอันเป็นไป คุณตู่ แหม ริสานี่อะไรนักหนาก็ไม่รู้ เออ นี่พี่ตะวันเขาอยู่บ้านนะ นอนอยู่ ยายเมียนางแบบนั่น ท่าทางจะระอาอะไรก็ไม่รู้ เสียงพูดมาตามสายมะนาวไม่มีน้ำเลย คนอะไร กระทั่งเสียงก็ไม่มีเสน่ห์รูหู คราวนี้ริสาอึ้งไปบ้าง ทุกคนเป็นอะไรไปเล่า ดวงดาว รักศักดิ์ ตะวัน อภิสรา เขาเหล่านั้นเป็นอะไร มันช่างน่าสงสัยเสียจริง หรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้คะคุณตู่ ริสาขยับเข้ามาใกล้เพื่อนชายที่คบกันมานานปี แววตาหม่นแสงอย่างคนที่มีความวิตกกังวลอย่างเป็นทุกข์ ไม่มีอะไรหรอกนาริสา คิดมากไปเอง วัชเรศทำเสียงปกติที่สุด หรือว่าหากมันจะมีอะไร ก็คงช่างมันนะ เราต้องทำใจแล้วล่ะ พอเรื่องอะไรที่มันเกิด มันก็ย่อมจะเกิด อย่าเดาเอาเลย อย่าคิดด้วย เพราะคิดก็คิดไม่ออก เดาก็เดาไม่ถูก อยู่อย่างนี้แหละ ดีละ เลี้ยงลูกให้ดีที่สุดก็พอนะ ริสาถอนใจออกมาเบาๆแล้วเงียบไป สายตามองผ่านหน้าวัชเรศไปไกลอย่างไม่มีจุดหมาย ตะวันยังนั่งอยู่ตรงนั้น ตั้งแต่บ่ายมาแล้ว อภิสราเดินมาดูเขาสองครั้ง และเมื่อครั้งที่สาม เจ้าหล่อนก็อดที่จะมีปากเสียงไม่ได้ ตายตายแล้วคุณตะวันเจ้าขา จนป่านนี้ยังนั่งอยู่ท่าเดิม จะไปไหนไปทำอะไรก็ไม่ไปทำละเจ้าคะ จะมืดจะค่ำอยู่แล้ว นั่งหมกอยู่ได้ ดูสิดู ยุงตอมหัวเต็มไปหมดแล้ว ตะวันยังคงนั่งเฉย ตาเขาปลุบลงต่ำ แววตาเขาไม่มีใครเห็นในยามนี้ อภิสราเดินมาใกล้อีกนิด หล่อนกดสวิตช์ไฟ ไฟสว่างจ้า จนเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน ว่าไงคุณตะวัน จะไปอาบน้ำหรือเปล่า จะเอายังไงก็เอาให้แน่สิคะ ตะวันหันไปทางหนึ่ง เขาเองก็เบื่ออภิสราเหมือนกันแหละ จริงๆแล้วอะไรๆหล่อนก็ดีไปซะทุกอย่าง เสียอย่างเดียวเท่านั้นที่ปากมาก เมื่อก่อนหล่อนไม่เป็นอย่างนี้เลย กลับมาครั้งนี้บ่นเก่งชะมัดญาติเลย อ้าว แล้วใครมาล่ะนั่นน่ะ ค่ำมืดป่านนี้แล้ว ยังจะมารบกวนเจ้าของบ้านอีก เพื่อนคุณนั่นแหละ คนที่เป็นแฟนยายริสาเมียเก่าไง หล่อนมองหน้าวัชเรศชัดแล้วก็ว่า แล้วนี่มาทำไม ละเมอมาผิดบ้านหรือเปล่านะ ไปเปิดประตูรับเขาน่ะ เขาอาจจะมีอะไรก็ได้ ขานี้เขาชอบกลับบ้าน แล้วก็แวะไปหาคุณลุง ท่านอาจจะฝากอะไรมาก็ได้ วันนี้เขาไม่เกลียดชังวัชเรศอีกต่อไปแล้ว เพราะตระหนักแก่ใจแล้วว่า วัชเรศไม่มีอะไรกับอดีตภรรยาแน่ ตั้งนานจนถึงตอนนี้ วัชเรศก็ไม่มีทีท่าว่าจะอยู่กินกับริสาเลย นั่นเขาบ้าไปเองแท้ๆ เมื่อนึกถึงอดีตภรรยา ใจของตะวันก็โหยหา แต่มันก็เป็นเพียงแวบเดียวเท่านั้น ภาพดวงหน้าของดวงดาวเข้ามาแทนที่ ป่านนี้ดวงดาวจะอยู่ที่ไหน ไอ้หมาบ้านั่นมันกัดไม่เลือกหน้าเลย น้องพี่จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ พี่ครับ สวัสดี วัชเรศยิ้มให้เจ้าของบ้านก่อน เมื่อเอ่ยทักทาย และเมื่อนั่งลงแล้ว ก็หันไปยิ้มให้กับอภิสรา หล่อนยิ้มตอบ ก่อนจะหันไปหาน้ำมาให้เขา คุยกันตามสบายนะ ฉันจะเข้าครัวละ อ้อ คุณ คุณอะไรนะ คุณตู่ เดี๋ยวอยู่ทานอาหารค่ำกับเราสิคะ ไม่ละครับ ขอบคุณมาก ผมทานมาแล้ว ไม่รบกวนหรอกวันนี้ เอาไว้วันหลังนะครับ หากว่ากรุณา ตามใจนะ แล้วอภิสราก็เข้าครัวไปในเวลาต่อมา หล่อนไม่สนใจหรอกว่าสองคนนี้จะพูดคุยเรื่องอะไรกัน หล่อนเบื่อตะวันเต็มทีแล้ว ชีวิตเขาวันนี้ไม่มีแก่นสารเลย เคยไปสอนนักเรียนก็ไม่ไปสอน ทำตัวไม่มีค่าอะไรเลย กินเงินเก่าที่มีอยู่ไปวันๆเท่านั้นเอง มีเรื่องอะไรหรอคุณตู่ ตะวันเอ่ยอย่างไม่อ้อมค้อม เขามองสายตาของวัชเรศอย่างว่างเปล่า ไม่มีแววใดๆเลยในนั้น พี่ตะวัน วัชเรศใจหายเมื่อมองฝ่ายนั้นอย่างเต็มตา ตะวันเปลี่ยนไปมากถึงเพียงนี้เชียวหรือ ดูเขาแย่มากกว่าเดิมมากทีเดียว หน้าตานั่นซูบซีด ไร้สีสัน ราวกับคนไม่มีชีวิตชีวา เขาผอมลงไปมากด้วยนะนี่ พี่โทรมไปมากหรือไง เห็นสายตาฝ่ายนั้นแล้ว ตะวันก็พยายามที่จะยิ้มออกมาอย่างตั้งใจ อย่างไรเขาก็ไม่อยากให้ฝ่ายนั้นเสียความรู้สึกมากไป พี่มีอะไรหรอครับ หน้าตาพี่ เออ ท่าทางจะไม่สบายใจเลย เขาถามออกมาอย่างเกรงใจฝ่ายนั้น แต่เขาก็ต้องถาม ไม่ว่าจะในฐานะใดๆก็ตาม ไม่มีอะไรหรอกนะ ตะวันส่ายหน้า แววตาสะท้อนประกายอย่างหนึ่งออกมา แต่เป็นไปเพียงวูบหนึ่งเท่านั้น ก็สงบลงเช่นเดิม แววตาเขาว่างเปล่า แต่วัชเรศก็มองลึกลงไป เห็นแววเจ็บร้าวลึกๆในนั้น เขาเชื่อว่าตะวันมีปัญหาแน่ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องดวงดาวนั่นก็ได้ ที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ ดวงดาวออกไปจากวิทยาลัยนั่นก่อนพี่ชาย ไม่มีใครรู้ว่าดวงดาวไปอย่างไรมาอย่างไร และไม่นานนัก พี่ชายคนนี้ก็หายไปจากวิทยาลัยอีกคนนึง โดยไม่มีใบลาออกให้เห็น วันที่รักศักดิ์ถามถึงตะวันนั้น รักศักดิ์ก็มีท่าทีคล้ายๆตะวันนี่แหละ แววตาเลื่อนลอยไม่จับใครแล้ว ท่าทางรักศักดิ์ครุ่นคิด เหม่อลอย และแววตานั่นก็มีแววประหลาด มองเห็นแล้วก็สะท้อนใจนัก ทุกคนรอบกายเขานี่เป็นไปต่างๆนานา แล้วตัวเขาล่ะ เป็นไปบ้างหรือเปล่า ที่สุดชายหนุ่มก็ถามตัวเองอย่างนั้น แล้วก็ตอบตัวเองว่า เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่เป็นอย่างเช่นคนรอบกายเขานี่ เขาสบายดีแล้ว เหตุที่สบาย เพราะเขาไม่ยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่งมงายนั่นเอง เมื่อครั้งก่อนเขาเคยรักดวงดาว แต่เมื่อดวงดาวไม่รักตอบ เขาก็ไม่ยื้อแย่ง ใจเขาก็เป็นสุข ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนอะไร และเมื่อริสาเดือดร้อน เขาก็เข้าช่วยเหลือ เมื่อมีข่าวว่าเขาแอบมีสัมพันธ์กับริสา เขาไม่เดือดร้อน อยู่เฉยๆเขาก็ไม่ทุกข์มาก และเมื่อความจริงปรากฏ เขาก็เป็นผู้ที่มีความสุขมากกว่าใคร เพราะเขาบริสุทธิ์ วัชเรศยิ้มกับตัวเอง ในขณะที่ทุกคนเดือดร้อน นี่คือเขาในทุกวันนี้ พี่ไม่รักผมแล้วเหรอ ถึงไม่ยอมเอ่ยอะไรออกมาบ้าง ผมรักพี่นะ จึงได้มาที่นี่ เขามองหน้าตะวัน แววตาฉายแววเป็นมิตรอย่างจริงใจเป็นอันมาก แต่ตะวันก็มองไม่เห็นในแววตานั้นของวัชเรศ เขามองไปที่อื่น แววตาไม่ปรากฏว่าสำนึกในความรู้สึกที่ฝ่ายตรงข้ามมีให้ มาที่นี่ เออ แล้วช่วยอะไรพี่ได้บ้างล่ะ หากว่าพี่มีอะไรในใจจริงๆอ่ะคุณตู ไม่มีใครช่วยอะไรพี่ได้หรอกนะ เชื่อเถอะ อย่ามาถามเซ้าซี้เลยนะ พี่ไม่มีอะไรจะพูดหรอก พี่ครับ ทำไมพี่ไม่ไปทำงาน พี่ไม่ทำแล้ว จะไม่มีอาจารย์ตะวันอีกต่อไปแล้ว บางที บางทีนะ พี่จะไปจากเมืองไทยนี่ ไปให้พ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง พี่ พี่เกลียดไอ้คนเฮงซวยนั่น คุณตู พี่เกลียดไอ้ผอ.นั่น มันทำลายหัวใจพี่ มันฆ่าพี่ทั้งเป็นคุณตูรู้ไหม